ครับ สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจเลขฐานนะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมกันนะครับ เราต้องรู้มีความรู้พื้นฐานของเลขฐานต่างๆ ก่อนนะครับ เลขฐานนะครับก็คือนะครับจะมีอยู่เลขฐาน 10 ฐาน 16 ฐาน2นะครับที่เราจะต้องใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เลขฐาน 10นะครับก็คือเป็นเลขฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึง 15 นะครับ 15 ก็อย่างเช่น 15 บาท 14 บาทนะครับ 12 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นเลขฐาน 10 นะครับที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ทีนี้นะครับ เลขฐาน 16 คืออะไรนะครับ เลขฐาน 16 ก็นะครับ ก็คือฐาน 16 นั่นเองนะครับ 0 1 2 3 4 นะครับ ไปจนถึงนะครับ F นะครับ เลขฐาน 10 นะครับ ค่าเท่ากับ 10 แต่เลขฐาน 16 เราก็ค่า A นะครับ เราเขียนตัว A นะครับแทนเลขฐาน 10 เป็นเท่ากับ 11 นะครับ พอแปลงเป็นเลขฐาน 16 นะครับ ก็คือจะเท่ากับตัว B นะครับ เลขฐาน 12 นะครับ เท่ากับตัว C เลขฐาน 10 นะครับ ก็คือ 13 จะเท่ากับตัว D 14 ก็คือ E 15 นะครับ ก็คือ F นะครับ ทีนี้เลขฐาน 2 คืออะไรนะครับ เลขฐาน 2 นะครับ เลขฐาน 10 0 เลขฐาน 16 ก็ 0 เลขฐาน 12 ก็ 0 นะครับ ก็คือเลขฐาน 16 1 ตัวนะครับ จะเท่ากับเลขฐาน 2 อยู่ 4 ตัวนะครับ เลขฐาน 2 ก็คือมีเพียง 2จำนวนนะครับ ก็คือ 0 กับ 1 นะครับ จะสังเกตนะครับในแต่ละเซลล์เนี่ยนะครับ ก็คือมีแต่ 0 กับ 1 เท่านั้นนะครับ จะไม่มีอันอื่นมาปนเลยนะครับ เลขฐาน 16 1 ตัวนะครับ แปลเป็นเลขฐาน 2 ได้ 4 ตัวนะครับ อย่างเช่น f นะครับ ฐาน 16 พอแปลงเป็นฐาน 2 ปุ๊บจะได้ 1111 นะครับ 4 ตัว e นะครับจะได้ 1110 นะครับ d นะครับก็คือจะได้ 11101 นะครับ ก็คือเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ 5 นะครับก็คือเป็น 0101 นะครับ จะสังเกตดูว่านะครับเลขฐาน 16 1 ตัวนะครับ จะแปลงเป็นเลขฐาน 2 ได้ 4 ตัวหรือ 4 บิตนั่นเองนะครับ บิตก็คือเป็นเลขฐาน 2 นะครับ 4 บิต 8 บิต 16 บิต อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็คือเราอ้างเป็นเลขฐาน 2 ภาษา C ที่เราจะใช้เขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือตัว C51 ของเคียวเนี่ยนะครับ จะเข้าใจเลขฐาน 10 เลขฐาน 16 นะครับ แล้วก็นะครับแต่ไม่เข้าใจนะครับเลขฐาน2นะครับ ภาษา C ของเคียวนะครับ ไม่เข้าใจเลขฐาน2นะครับ จะเข้าใจเลขฐาน 10 ฐาน 16 แล้วก็ฐาน 8 นะครับ แต่ฐาน 8 เราไม่เอามาพูดถึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับ จะใช้ฐาน 10 กับฐาน 16 เป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนเลขฐาน 2 นะครับ เราเอาไว้ใช้นะครับทำความเข้าใจในเรื่องของ Register Special Function Register หรือ SFR นะครับ เราเซตตอนแรกนะครับ เราจะเซตเป็นเลขฐาน 2 ก่อนนะครับ เรามาแปลงเป็นเลขฐาน 16 ทีหลัง แล้วก็เอามาใช้ในตัวภาษา C นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเลขฐาน 2 ก่อน แล้วก็แปลงเลขฐาน 2 เป็นฐาน 16 หรือฐาน 10 นะครับ แล้วก็เอาไปเซตค่าในภาษา C นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำความเข้าใจกันคร่าวๆแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เลขฐาน16 1ตัวนะครับจะเท่ากับเลขฐาน2 4ตัวนะครับ ถ้าเลขฐาน16 2ตัวจะเท่ากับเลขฐาน2เท่าไหร่ครับ8ตัวนั่นเองนะครับหรือ8บิตนั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับแบบฝึกหัดนะครับจงแปลงเลขฐานต่อไปนี้นะครับเป็นเลขฐานต่างๆที่เหลือนะครับ ทีนี้เนี่ยเลขฐาน10นะครับในชีวิตประจำวันก็คือ245นะครับ245 บาทหรือ245อะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือ245เลขฐาน10ก็คือที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถแปลงเป็นฐาน16ได้เท่าไหร่แปลงเป็นฐาน2ได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามากดเครื่องคิดเลขเอานะครับเครื่องคิดเลขนะครับ แปลงเป็นเลขฐานนะครับเราก็มาที่ view นะครับ เป็น scientific นะครับเราก็เปลี่ยนนะครับเป็น scientific นะครับ เลขฐาน10ก็คือค่า dec นะครับค่า dec นะครับตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์นะครับ245เราก็พิมพ์245นะครับ แปลงเป็นเลขฐาน16ได้เท่าไหร่นะครับเราก็เลื่อนจุดตรงนี้มาที่ hex นะครับ ได้เป็น F5 นะครับเราก็ใส่นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น F5 นั่นเองนะครับ F นะครับแล้วก็5นะครับ มันก็เท่านั้นเองนะครับแปลงเป็นเลขฐาน2ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็กลับมาฐาน10เหมือนเดิมนะครับยังเป็น245อยู่นะครับแปลงเป็นเลขฐาน2แล้วกดมาที่บินนะครับ จะได้นะครับ11110101นะครับเราก็ใส่นะครับ111นะครับตะกี้นะครับ1 4ตัวนะครับข้าง1 4ตัวแล้วก็0101นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะครับ เลขฐาน16นะครับ AA แปลงเป็นเลขฐาน10ได้เท่าไหร่แปลงเป็นเลขฐาน2ได้เท่าไหร่นะครับเราก็มากดเครื่องคิดเลขนะครับ มาที่ฐาน16ก่อนนะครับ AA นะครับเราก็มาที่ hex นะครับ เห็นไหมครับฐาน16เขาแทนด้วย hex นะครับเขาเรียก hex นะครับ มาที่ฐาน16ปุ๊บนะครับแล้วก็พิมพ์ AA นะครับ แปลงเป็นฐาน10นะครับได้เท่าไหร่ได้170นะครับ เราก็ใส่นะครับตรงนี้170นะครับ เราก็ใส่ได้170นะครับเราก็ใส่170แปลงเป็นเลขฐาน2ได้เท่าไหร่ครับ AA นะครับแปลงเป็นเลขฐาน2นะครับ ได้นะครับ1010นะครับ เราก็ได้แล้วก็บิต4บิตล่างก็ได้1010เหมือนกันนะครับก็คือเราก็ใส่ไปนะครับตรงนี้1010แล้วก็1010นะครับเสร็จไปแล้วนะครับ3ข้อทีนี้มาดูข้อต่อไปครับ เลขฐาน10นะครับ123นะครับแปลงเป็นเลขฐาน16ได้เท่าไหร่นะครับเราก็นะครับลบเครื่องคิดเลขก่อนนะครับแล้วก็เราก็เลือกมาที่ dec นะครับ 123นะครับก็คือ1 2 3นะครับแปลงเป็นฐาน16ได้เท่าไหร่ครับ 7b นะครับเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ 7b ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับตัว b นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ 7b นะครับ 7b นะครับเลขฐาน2ได้เท่าไหร่ครับ เลขฐาน2ครับ1111นะครับ จะเห็นว่านะครับจะเห็นว่ามีอยู่7หลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเติม0ไปข้างหน้าเพื่อจะให้ที่จะให้ครบ8หลักแค่นั้นเองนะครับก็คือเราเติม0ไปก่อนนะครับ อันนี้จะนับดูนะครับมี7หลักนะครับตรงนี้นะครับ7หลัก เพื่อให้ครบ8นะครับเราก็เติม0ไปข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับแล้วเราก็นะครับตามด้วยเลข1นะครับ1 3ตัวนะครับตรงนี้เราก็เลข1 3ตัวนะครับ1 2 3นะครับ แล้วก็4บิตล่างได้เท่าไหร่ครับ4บิตล่างก็1011นั่นเองนะครับเราก็พิมพ์นะครับ1011นะครับเพื่อที่จะให้มันครบ8นะครับเลขฐาน16 2ตัวเนี่ยก็คือจะเท่ากับเลขฐาน2 8ตัวหรือ8บิตนั่นเองนะครับทีนี้มาดูเลขฐาน2บ้างครับ ข้อต่อไปนะครับ เลขฐาน2เท่านี้แปลงเป็นเลขฐาน16ฐาน10ได้เท่าไหร่นะครับ เลขฐาน2นะครับเราก็ลบนะครับลบ แล้วก็นะครับดูนะครับ101นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ1011นะครับ4บิตล่างครับ0100นะครับเราก็พิมพ์0100นะครับ แปลงเป็นฐาน10ได้180นะครับแปลงเป็นฐาน10ได้180นะครับแปลงเป็นฐาน16ได้เท่าไหร่ครับ แปลงเป็นฐาน16ได้เท่าไหร่ครับได้ B4 นะครับ ได้ B4 แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ B แล้วก็4นะครับ ต่อไปครับข้อต่อไปนะครับ0 0 0 1 0 0 1อะไรตรงนี้นะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิมนะครับ กดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม ก็ลบไปก่อนนะครับของเก่าแล้วก็0ข้างหน้าเราไม่เอานะครับ0 3ตัวแรกเราไม่เอานะครับเราเอาเฉพาะ1นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์นะครับ10101นะครับเราก็พิมพ์10101นะครับ0ข้างหน้าเราไม่เอานะครับ3ตัวนี้นะครับเราก็แปลงเลยครับ ฐาน16นะครับได้เท่าไหร่ได้15นะครับฐาน16ได้เป็น15นะครับเราไม่อ่านเป็น15นะครับเราอ่านเป็น15แล้วก็ฐาน10ได้เท่าไหร่ครับฐาน10เราก็ใช้ทั่วไปนะครับในชีวิตประจำวันได้เท่าไหร่ครับได้21นะครับเราก็ใส่นะครับ21นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับต่อไปนะครับ ฐาน2อีกแล้วนะครับเจอข้อนี้นะครับฐาน2นะครับ แล้วก็ลบของเก่านะครับ0 2ตัวข้างหน้าเราไม่เอานะครับ0ข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะมีกี่ตัวเราไม่เอานะครับเราเอาเฉพาะ1นะครับ เราก็กดนะครับ110011นะครับ110011นะครับ แปลงเป็นฐาน16ครับได้เท่าไหร่ครับได้33นะครับเราก็ใส่นะครับ33นะครับ ทีนี้นะครับแปลงเป็นฐาน10ได้เท่าไหร่ครับ ได้51นะครับเราก็ใส่นะครับ51นะครับมาดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปนะครับ1 4ตัวแล้วก็0101นะครับเราก็ใส่นะครับเลื่อนมาที่ฐาน2แล้วก็ลบของเก่า1 4ตัวครับ1 2 3 4นะครับ0101แล้วก็ใส่0101นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นฐาน10นะครับ ได้เท่าไหร่ครับได้245นะครับ เราก็ใส่นะครับ245นะครับ แล้วได้ฐาน16เท่าไหร่ครับ F5 นะครับ เราก็ใส่นะครับ F5 นะครับเหมือนข้อแรกนะครับแต่ เพียงแค่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ข้อต่อไปครับฐาน2นะครับ ฐาน2นะครับ0 0 1 0 0 1 1 1 1นะครับ0ข้างหน้า2ตัวเราไม่เอานะครับเราเอาเฉพาะ1ตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนมาที่บินนะครับ แล้วก็นะครับ1 0 0แล้วก็1 1 1นะครับแล้วก็1 0 0แล้วก็1 1 1นะครับแบ่งเป็นฐาน10ได้เท่าไหร่ครับ39นะครับเราก็ใส่นะครับ39นะครับ ฐาน16ครับได้เท่าไหร่ครับฐาน16ก็เลื่อนมาที่ hex นะครับได้27นะครับหรือ27นะครับ27เราอ่าน27นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปนะครับ ฐาน2นะครับ0ข้างหน้าเราไม่เอานะครับเราเอาเฉพาะ111นะครับแล้วก็000นะครับ0ข้างหน้าเราไม่เอานะครับ2ตัวเพราะฉะนั้นจะได้นะครับ111นะครับ แล้วก็000นะครับ แปลงเป็นฐาน10นะครับได้ นะครับ56นะครับเราก็ใส่นะครับ56นะครับ แปลงเป็นฐาน16ได้เท่าไหร่ครับ38นะครับเราอ่าน38นะครับ นี่ก็คือเลขพื้นฐานนะครับ45ฐาน10ครับง่ายๆนะครับข้อนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ฐาน10เลื่อนมาที่เด็กนะครับ 45 เราก็พิมพ์นะครับ45นะครับแปลงเป็นฐาน16ได้เท่าไหร่ครับ ก็เลื่อนมาที่ hex นะครับได้ 2D นะครับเราก็ใส่นะครับ 2D นะครับ 2D นะครับเราก็ใส่ 2D นะครับ แปลงเป็นฐาน2นะครับจะเห็นว่าได้6หลักนะครับก็คือ3หลักล่างกับ3หลักบนนะครับ เราต้องใส่00ข้างหน้าเพื่อให้ครบ8นะครับ ก็คือใส่00ไปก่อนนะครับเพื่อให้ครบ8นะครับเราก็ใส่00นะครับ แล้วเราก็ใส่6หลักที่เหลือนะครับ101 101นั่นเองนะครับเราก็ใส่นะครับ00แล้วก็101 101นะครับเพื่อที่จะให้มันครบ8เราก็ใส่0ไว้ข้างหน้านะครับแค่นั้นเองนะครับ100ครับ ฐาน10นะครับ แล้วก็นะครับรูปของเก่าแล้วก็เลื่อนมาที่ฐาน10นะครับ100นะครับได้เท่าไหร่ครับฐาน10 100 100ฐาน10นะครับ นี่ 1,000 เสร็จแล้วนะครับ100นะครับ ฐาน10เพราะฉะนั้นฐาน16ได้นะครับ64นะครับเราก็ใส่นะครับ64เราอ่าน64นะครับ ฐาน2ได้เท่าไหร่ครับ ฐาน2ครบ8หลักไหมครับไม่ครบนะครับ ได้แค่7หลักเองนะครับเราก็ใส่0ข้างหน้าไปตัวหนึ่งเพื่อให้ครบ8นะครับเราก็ใส่0ไปก่อนนะครับ เราก็ใส่0ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องคิดเลขครับ110นะครับเราก็ใส่นะครับตรงนี้นะครับ110นะครับ แล้ว4หลักล่างนะครับ4บิตล่างนะครับ ก็คือ0100นะครับเราก็ใส่นะครับ0100ก็เท่านั้นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับ FF นะครับ ฐาน16นะครับให้มาเป็น FF นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ hex นะครับแล้วก็ FF นะครับ ฐาน10ครับ255นะครับเราก็ใส่255นะครับ ฐาน2ครับ8ตัวนะครับเลข1 8ตัวลองนับดูนะครับไม่เชื่อนะครับ8ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใส่เลข1 8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ สังเกตดูนะครับ FF ตรงนี้นะครับ FF เนี่ยก็คือค่ามากสุดเลยนะครับของฐาน16นะครับฐาน16ค่ามากสุดคือ FF FF 2ตัวเนี่ยจะเท่ากับนะครับ8บิตนะครับก็คือ1หมดเลยทั้ง8บิตนะครับจะเท่ากับฐาน10ก็คือ255นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเจอนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับก็เข้าใจไว้เลยนะครับ FF ก็คือ255แล้วก็เท่ากับเลข1 8ตัวหรือ8บิตนะครับ ข้อต่อไปครับ CF นะครับ เราก็เลื่อนมาที่ hex นะครับแล้วก็เลือกนะครับ CF นะครับฐาน10ครับได้เท่าไหร่ครับ207นะครับ เราก็ได้นะครับพิมพ์207นะครับฐาน10แล้วครับ ฐาน10ก็คือเราได้แล้วนะครับ207ฐาน2ครับ 8 ตัวนะครับได้ 1100 1111 นะครับเราก็พิมพ์นะครับ 1100 1111 นะครับ195ครับ195ฐาน10นะครับ เราลบของเก่านะครับ195นะครับ ฐาน16ได้เท่าไหร่ครับ ได้ C3 นะครับเราก็พิมพ์นะครับ C3 C3 นะครับ C3 นะครับ ฐาน2ครับได้เท่าไหร่ ก็เลื่อนมานะครับ ได้8ไหมครับได้8นะครับก็คือ1100 0011นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ1100 0011นะครับ ต่อมาครับ ฐาน2นะครับเขาให้มาเป็นฐาน2นะครับ8บิตนะครับข้อต่อไปนะครับ0ข้างหน้าเราไม่เอานะครับเราบอกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเฉพาะ อันที่เริ่มด้วย1นะครับเข้าใจนะครับตรงนี้ ก็คือนะครับตรงนี้1ก็คือ1 3ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วย11110นะครับแล้วก็1110นะครับ0ข้างหน้าเราไม่ใส่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจะแปลงเป็นฐาน10ได้เท่าไหร่ครับ ได้126นะครับแล้วก็ใส่นะครับ126ฐาน16แล้วครับฐาน16ฐาน16ได้ 7e นะครับก็ใส่ไปนะครับ 7e ภาษา C จะเข้าใจฐาน10ฐาน16แล้วก็ฐาน8แต่ฐาน8เราไม่พูดถึงนะครับ ฐาน2ครับ เท่านี้ครับข้อสุดท้ายนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ เลข1 4ตัวนะครับข้างหน้านะครับแล้วก็นะครับเลื่อนมาที่บินแล้วก็เลข1 4ตัว1 2 3 4นะครับ0001นะครับเราก็ใส่0001นะครับ แปลงเป็นฐาน10ครับ241นะครับ เราก็ได้นะครับ241นะครับ ฐาน16แล้วครับ F1 นะครับเราได้เป็นนะครับ F1 นะครับก็คือเป็นอันว่าจบแบบฝึกหัดนะครับเราทำได้โดยสมบูรณ์นะครับแปลงเลขฐานกลับไปกลับมานะครับ ฐาน10แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ฐาน2แล้วก็ใช้เซตพวกค่า Register Special Function Register หรือ SFR ต่างๆนะครับเพื่อให้โหมดการทำงานเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับของ IC นะครับ Register ก็คือ RAM นะครับ ขนาด1ไบต์นะครับ นั่นเองนะครับ Register กับ RAM เราก็เรียกไปซะเลยว่าเป็น Register หรือไม่ก็เป็นคำว่า RAM นะครับ ก็คือถ้า RAM เราก็เหมาว่า RAM เนี่ยก็คือเป็นหน่วยความจำชนิดหนึ่งนะครับที่เอาไว้พักข้อมูลในขณะที่โปรแกรมทำงานหรือใช้ประกาศตัวแปรแล้วก็ประกาศใน RAM นะครับส่วน Special Function Register หรือ SFR ก็เป็น RAM เหมือนกันแต่ว่าเราไม่เอาไว้พักข้อมูลนะครับเราเอาไว้เซตโหมดการทำงานของ IC หรือของ CPU ของเรานั่นเองเพื่อให้โหมดการทำงานมันเป็นไปตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ มันก็เท่านั้นเองสำหรับบทนี้นะครับ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เข้าใจเป็นเลขฐานการแปลงเลขฐานแล้วนะครับ การแปลงเลขฐานกลับไปกลับมานะครับ เข้าใจนะครับ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ